ฮัลโหลก็ต้องขอก <laughs> ไอ้เหี้ยจะกระดกลิ้นรัวไปไหนวะเนี่ยปีเตอร์ เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel EGSX1 นะครับผม วันนี้นะครับผมแอร์ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ FiveM ให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาประเทศลง หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะเล่นประเทศไหนดี ช่อง EGSX1 ช่องนี้เนี่ยก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวเซิร์ฟเวอร์ FiveM ทั้งเปิดใหม่ทั้งเปิดมานานแล้วเผื่อใครที่แบบว่าอยากหาประเทศลง หรืออยากลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆของประเทศต่างๆเนี่ยช่องแอดนะครับผมก็จะหาเซิร์ฟเวอร์ FiveM ดีๆเจ๋งๆนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมแอดก็มาอยู่ในเซิร์ฟ The People City นั่นเองนะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟนี้เนี่ยนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ FiveM ที่กำลังจะเปิดตัวในวันที่ 19 ที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้ที่แอดมาอัดคลิปเนี่ยนะครับผมเป็นวันที่ 17 นะครับซึ่งแอดก็ได้สิทธิพิเศษในการเข้ามาถ่ายทำในประเทศก่อนที่จะเปิดจริงๆนะครับผมซึ่งบางทีในคลิปนี้นะครับบางระบบมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรือว่าบางอย่างอาจจะยังไม่คงที่นะครับผมแต่แอดคุยกับนายกแล้วบอกว่าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนในอนาคตอันใกล้นี้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามด้วยเดี๋ยวคลิปนี้เราไปรีวิวกันดีกว่าครับว่าเซิร์ฟ The People City นี้มีจุดเด่นอะไรบ้าง มีงานอะไรดี มีอะไรเจ๋งๆ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ชอบเล่น FiveM และอยากหาประเทศลงนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันเยอะๆด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบที่แอดรีวิว ชอบสไตล์การทำคลิปของแอดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆครับ กดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ แล้วกด subscribe คนละ 1 ครั้ง แล้วก็กดกระดิ่งด้วยอีก 1 ทีนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ที่แอดจะทำให้เพื่อนๆ ได้รับชมทุกสัปดาห์นะครับผม โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับว่าเซิร์ฟ The People City นี้เขามีจุดเด่นอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะมาเริ่มในส่วนของระบบ whitelist ในเซิร์ฟนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งระบบ whitelist ในเซิร์ฟนี้นะครับ ณ ตอนนี้นะครับก็คือมีการกรอกข้อมูลแล้วก็เข้าได้เลยนะครับ ซึ่งการกรอกข้อมูลลงทะเบียนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรครับเพื่อนๆ ก็เขาจะมีวิธีการลงทะเบียนนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองดูว่าเอ้ยมีอะไรบ้าง แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เอาข้อมูลในห้องลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมเอาไปกรอกที่ห้องส่งข้อมูลนะครับแล้วก็กรอกไปเลยก็จะถามพวก IC OC อะไรปกตินะครับผมแล้วก็บทบาทตัวละครแล้วก็นิสัยอนาคตอะไรประมาณนี้เขาก็จะถามแบบทั่วไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเพื่อนๆกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ไปที่ห้องยืนยันข้อมูลนะครับเขาก็จะให้ whitelist เพื่อนๆมาเลย เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าประเทศได้แล้วนะครับผมและหลังจากนั้นครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในประเทศแล้วนะครับเพื่อนๆจะมาเกิดตรงนี้เลยครับซึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงครับนี่คือตึกเกิดผู้เล่นใหม่นั่นเองนี่เพื่อนๆก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับแล้วพอเพื่อนๆเกิดมาเพื่อนๆก็ตั้งชื่อนามสกุลที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะได้ของเนี่ยเข้าตัวเลย โดยที่ไม่ต้องเดินไปกดตามจุด NPC ต่างๆนะครับและหลังจากนั้นเพื่อนๆก็เลือกเสื้อผ้าแฟชั่นทรงผมตามสไตล์เพื่อนๆได้เลยนะครับซึ่งเสื้อผ้าแฟชั่นทรงผมเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าในอนาคตเนี่ยเขาก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับพวกแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะค่อยๆทยอยอัปเดตไปทีละนิดครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับผมเข้ามาอะไรเรียบร้อยแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลองกด F2 ครับแล้วลองดูของที่เพื่อนๆจะได้มา ของที่เพื่อนๆจะได้มาเนี่ยจะมีเพียงแค่เงิน 2,500 นะครับบัตรประชาชนแล้วก็ใบขับขี่ครับเพื่อนๆไอ้ส่วนที่เหลือที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยอันนี้เป็นของที่ทางแอดมินเขาซับมาให้แอดนะครับเอาไว้รีวิวในคลิปนี้เนาะก็รู้สึกว่าจะมีรถเช่าเนี่ยนะครับให้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับโอเค หลังจากนั้นนะครับผมพอเพื่อนๆรู้อะไรเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปนะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของปุ่มคำสั่งนั่นเองนะครับผมซึ่งปุ่มคำสั่งเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยนะครับอันดับแรกครับผม F1 ครับ F1 ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็สามารถที่จะลองดูได้ฮะเนี่ยมีแบงค์มีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เงินในแบงค์เนี่ยจะมี 2,500 แล้วก็เงินติดตัวเพื่อนอีก 2,500 นะครับ รวมก็จะเป็น 5,000 พอดีนะครับสำหรับเงินผู้เล่นใหม่นะ ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ แล้วก็มีระบบ wallet ด้วยเอาไว้เรียกรถอะไรแบบนี้ ก็มีระบบ Twitter ด้วยนะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะครับ และหลังจากนั้นครับ F2 ครับ F2 เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋าสัมภาระนั่นเอง ดูเรียบง่ายสบายตานะครับผม ส่วนต่อไปครับ F3 ครับก็จะเป็น emote ปกตินะครับ ก็จะมี emote ธรรมดา แล้วก็ emote เต้นอะไรพวกนี้นะครับเขาก็มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวก mood อะไรเงี้ยเนี่ย พวกทำสีหน้าแววตาอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็น F5 นะครับ F5 เนี่ยจะเป็น home menu นะครับ หรือว่าเมนูอุ้มแบกขี่หลังนั่นเองนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุ้มขี่หลังแบกแล้วก็จับเป็นตัวประกันนะครับ อันนี้ในส่วน home menu นะครับผม ส่วนต่อไปครับก็จะเป็น F7 นะครับ F7 เนี่ยจะเป็นใบแจ้งหนี้เลยครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดยังไม่มีหนี้อยู่ในตัวนะครับ ก็เลยจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม แล้วส่วนต่อไป F8 ก็จะเป็นการตมเข้าออกประเทศปกตินะครับ แล้วก็ F9 ครับ F9 จะเป็นราคา Economy นะครับ ซึ่งแอดมินเขาบอกว่าบางรูปเนี่ยมันจะยังไม่มีรูปขึ้นมานะครับ ก็ต้องรออัปเดตอีกนิดนึง มันจะแบบไม่มีรูปอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตก่อนนะครับ แล้วก็จะมีรูปเหมือนเพื่อนๆเขานะฮะ ซึ่งการขายของเนี่ยนะครับผมราคาเนี่ยมันจะเป็นราคาแบบสุ่มครับทุกคน ก็จะได้ตั้งแต่ 35 ยัน 50 นะครับ เกือบทุกงานเลยครับ 35 ถึง 50 นะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครสนใจก็ลองมาฟาร์มงานดูนะครับและสำหรับใครที่กด F9 แล้วมันไม่ติดนะฮะ เหมือนแอดเนี่ยตอนเข้ามา เอ้ยทำไมกูกด F9 แล้ว Eco แม่งไม่ขึ้น ให้เพื่อนๆกด ESC นะครับ แล้วก็ไปที่ในส่วนของ Setting ครับ แล้วก็กดไปที่ Key Binding ครับ ตรงนี้แล้วก็กด Enter ไปหนึ่งที แล้วให้เพื่อนๆมาดูตรงคำว่า FiveM ตรงนี้นะครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมครับผม Economy นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนเป็น F9 นะครับ ตอนแรกเนี่ยในระบบของแอดเนี่ยแม่งเซตเป็น F4 นะครับ แต่ตอนนี้แอดเซตเป็น F9 แล้วก็เลยสามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม แล้วส่วนพวก B ชี้นิ้วอะไรอย่างนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมฮะ X ยกเลิก Animation กด B ชี้นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของ Delete Scoreboard นะครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็น scoreboard ของทางเซิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นรูปบัตรประชาชนเลย เพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมมี ID มีอะไรบอกอยู่แล้วนะครับ และหลังจากนั้นครับเพื่อนๆให้มาดูที่มุมขวามือนะครับ มุมขวามือเนี่ยก็จะมีในส่วนของเลือดสีแดงนะครับ แล้วไอ้ที่เป็น0%ก็คือเกราะนะครับ รูปแฮมเบอร์เกอร์คืออาหาร รูปแก้วน้ำก็คือน้ำนะครับ ไอตัววิ่งเนี่ยก็คือแบบพวกค่าเหนื่อยอะไรประมาณนี้ แล้วก็ไอว่ายน้ำก็คือออกซิเจนนะครับ และเซิร์ฟนี้มีระบบอาบน้ำกับนอนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าในร้านค้ามันต้องมีสบู่กับที่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่อาบน้ำที่นอนให้เราด้วย เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของ garage หลังจุดเกิดนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็ต่อไปครับกดตัว P ขึ้นมาครับเพื่อนๆก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ของเซิร์ฟนะครับ ซึ่งแผนที่ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นแผนที่ mod ด้วยนะ และเป็น mod แบบ 3 มิติด้วยนะครับนี่จะเห็นรายละเอียดชัดเจนเลยในประเทศนะครับ ก็จะมีทั้งบ้านแก๊งบ้านนายกนะครับหน่วยงานต่างๆเดี๋ยวนี้เนี่ยแอดไปรีวิวแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเนาะแล้วเดี๋ยวก็จะฟาร์มงานโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นครับเดี๋ยวเราไปกาลาดหลังตึกเกิดเลยดีกว่านะครับมันอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับนี่ตรงนี้เลยโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่ารถราชรถมาเกยนะครับเป็นไงมีมาถึงที่เลยอันนี้ไม่ใช่รถผู้เล่นใหม่นะครับแต่ว่าเป็นรถที่ทางแอดมินของเซิร์ฟเนี่ยนะครับเขา spon มาให้แอดนะครับสนับสนุนแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นกาลาดหลังตึกเกิดนะครับหรือว่ากาลาดกลางนั่นเองครับเพื่อนๆนี่เลยก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวแอดจอดรถก่อนโอ้โหไม่จอดทับที่คนพิการนะพอดีว่าปีเตอร์ยังขากล้าแข็งอยู่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นโรงแรมนะครับโรงแรมก็คือเป็นที่นอนนั่นแหละนี่เปิดไปก็มีเตียงนอนเลยแล้วก็ห้องน้ำก็นั่นแหละครับก็ไม่ต้องพูด <laughs> ใช่ไหมว่าห้องน้ำก็ห้องน้ำห้องนอนก็ห้องนอนนะครับซึ่งการที่เพื่อนๆจะเข้าห้องน้ำห้องนอนได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะต้องดูด้วยว่า status ตัวละครเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆนะครับมาตรงจุดนี้ครับเดินเข้ามาในเซเว่นเลยนะครับแล้วก็กดไปที่รูปเงินตรงนี้ทีหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะมีสบู่อาบน้ำแล้วก็เตียงนอนนะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยจะต้องซื้อของ2อย่างนี้นะครับถึงจะสามารถอาบน้ำหรือนอนได้แล้วก็จะต้องซื้อบัตรทำงานด้วยแล้วก็กล่องซ่อมเซิร์ฟนี้ราคา1,000 เดียวเองนะครับถือว่าถูกมากแล้วก็ซื้อเครื่องจีเหล็กไปด้วยเลยก็ดีซึ่งแอดเนี่ยก็มีของติดตัวให้หมดแล้วนะครับ <laughs> แอดมิน spon ให้กูมาเต็มเลยโทรศัพท์10เครื่องนะครับเน้นรวยเลยทีเดียวแล้วก็ด้านข้างนะครับของร้านขายของเนี่ยอันนี้จะเป็นจุด economy ครับซึ่งเวลาเพื่อนๆมาฟาร์มงานเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องมาขายที่นี่นะครับเห็นไหมมันก็มี economy ให้เรามีอะไรอย่างงี้นะครับก็สามารถมาขายได้แล้วก็จุดนี้จะเป็น shop นะครับแต่ว่าเป็น shop สำหรับซื้อของทำงานดำนั่นเองเพื่อนๆไม่ต้อง craft บัตรหรืออะไรนะครับถ้ามีครีมติดสายไฟแล้วก็มีมีดตัดปูนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำงานดำได้เลยเนาะนี่ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นตลาดโลกครับทุกคนตลาดโลกเนี่ยก็น่าจะยังไม่มีของมาขายเพราะว่าทางประเทศเนี่ยยังไม่เปิดนะฮะโอ้โหแอดเข้ามาก่อนใครเพื่อนเลยว่ะทุกคนตลาดกลางตลาดหลังจุดเกิดก็จะตกแต่งเป็นประมาณนี้นะครับมีห้องน้ำมีเซเว่นแล้วก็มีปั๊มน้ำมันนะครับโอเคไหนๆมีปั๊มน้ำมันแล้วแล้วน้ำมันของแอดก็เหลือครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเราเติม95เต็มถังเลยดีกว่าครับจะได้ดูระบบการเติมน้ำมันด้วยว่าระบบการเติมน้ำมันเซิร์ฟนี้เป็นยังไง โอเคกดเลย อ๋อโอเคครับระบบการเติมน้ำมันก็คือเอารถไปจอดใกล้ๆปุ๊บมันก็เติมได้เลยนะครับโอเคถือว่าสะดวกสบายดีเหมือนกันนะครับโอเคครับหลังจากเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับผมก็นี่ฮะเพื่อนๆน่าจะเห็นในส่วนของระบบการเติมน้ำมันแล้วนะครับแล้วก็กาลาดกลางแอดก็รีวิวจบแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของโชว์รูมรถกันโอเคไม่รู้ตกแต่งอะไรหรือเปล่านะเราไปดูด้วยตาตัวเองเลยดีกว่าครับโอเคไปเจอที่ร้านขายรถเลยไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงในส่วนของโชว์รูมรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปที่โชว์รูมรถเลยนะครับเฮ้ยไม่ต้องเข้าไปข้างในทุกคนอันนี้คือแบบ watch catalog ข้างนอกได้เลยครับไม่ต้องเดินเข้าข้างในนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนรถในประเทศนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยเพื่อนๆก็ลองดูฮะราคาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคอันนี้หน้า1เนาะนี่หน้า2นะครับ นี่หน้า3โอเคแอดพยายามหารถ mod อยู่ไม่รู้มีเปล่า ดูครับไปเรื่อยๆโอ้แต่ดูทรงน่าจะไม่น่ามีนะเนี่ย น่าจะเป็นรถออนไลน์ออฟไลน์นะครับ อุ้ยรถเท่ๆก็มีว่ะอุ้ยมัดขึ้นคันละ180,000เลยอะ โอ้ราคาเดือดมากนะราคาเดือดนะ ถ้าเทียบกับว่าของที่ขายเนี่ยราคาโคตรเดือดนะครับเฮ้ยอันนี้อะไรอะ รถอะไรวะเนี่ยโอ้โหทำไมมัน999นะครับน่าจะเป็นรถ donate หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค F11 12 13โอเคยังไม่มีอะไรนะครับก็จะมีรถทั้งหมด10หน้านะครับจะเป็นรถออนไลน์ออฟไลน์ซะส่วนใหญ่นะครับจะไม่มีรถ mod เลยนะครับผมโอเคเป็นประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับแอร์ก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปรีวิวหน่วยงานต่างๆกันก็จะเริ่มจากตลนะครับตลเสร็จปุ๊บก็จะไปหมอแล้วก็จะมาช่างเลยนะครับแล้วหลังจากช่างเนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของบ้านนายกด้วยนะฮะเห็นแอดมินเขาบอกว่าอยากให้แบบคุณปีเตอร์เนี่ยไปดูบ้านแอดมินได้นะเพราะว่าเขาตกแต่งมาแล้วบ้านหลังใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปรีวิวเนาะ ไปหน่วยงานตลกันก่อนเลยนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้แอดก็ถึงหน่วยงานตรไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ โหตกแต่งทุกคนนี่เลยนะครับนี่โอ้โหมีตกแต่งลานดอกไม้ด้วยว่ะทางเซิร์ฟเนี่ยเขาบอกว่าประเทศนี้เนี่ยจะเน้นความน่ารักนะฮะความน่ารักแล้วก็ตกแต่งแบบฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งหน่อยๆนะครับเนี่ยก็เป็นประมาณนี้เลยเนาะนี่สวยเลยมีพุ่มไม้ดอกไม้อะไรอย่างนี้เวลาใครที่แบบมาเป็นหน่วยงานก็จะได้แบบอย่างน้อยสถานที่กูก็มีอะไรสวยๆให้นั่งดูนะครับแล้วส่วนต่อไปนะครับจะพาเพื่อนๆไปโรงพยาบาลกันนะครับแต่ดูทรงแล้วเหมือนมาผิดทางเลยว่ะโอเคมีทางลัดป่ะโอเคเดี๋ยวลองใช้ทางลัดครับ โอ้โหดูทรงต้องอ้อมนะเนี่ยปีเตอร์ <laughs> ปีเตอร์มาผิดทางโอเคครับเดี๋ยวไปเจอที่โรงพยาบาลเลยครับมาผิดทางมาผิดทางเอาเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็มาถึงโรงพยาบาลไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยนะครับผมโรงพยาบาลนะโอเค survey เลยครับโรงพยาบาลไปลุย เปิดประตูเลยปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับอันนั้นน่าจะเป็นจุดเข้าเวรหรือเปล่า โอเคอุ้ยโรงพยาบาลก็ เฮ้ย pattern ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย pattern ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมเฮ้ยแต่มันไม่เหมือนเดิมเลยอะโรงพยาบาล pattern โรงพยาบาลแบบนี้งงเลยเฮียไปทางไหนวะเนี่ย unlock อ๋ออันนี้เตียงนอนโอ้โห ไม่เคยมาโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับในส่วนโรงพยาบาลนะโอ้โห มันไม่เหมือนกับ pattern โรงพยาบาลใน GTA ปกตินะ อันนี้เขาตกแต่งเวลาเห็นว่าเราเข้าประตูนี้มาปกติตรงนี้มันจะมีเตียงเลยเว้ยแต่นี่มันไม่ใช่ครับมันแบบมีห้องเข้าไปอีกอะโอ้โหงงเลยโอเคไปประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนโรงพยาบาลนะครับต่อไปเนี่ยแอดจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของอู่ช่างกันนะครับแล้วก็จะต่อด้วยบ้านแอดมินเลยเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอที่อู่ช่างกันเลยไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแอดก็ถึงอู่ช่างไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับอู่ช่างนะฮะนี่ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่สอนอมั้งที่ตกแต่งดอกไม้นะครับนี่จะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะครับส่วนการแต่งรถเนี่ยจะต้องให้ช่างมาแต่งให้นะฮะประชาชนไม่สามารถแต่งเองได้นะครับในส่วนของช่างนะครับมาทำการแต่งให้เรานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของอู่ช่างนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับใกล้ๆกันอันนี้จะเป็นบ้านนายกนะครับทุกคน นี่นายกก็จะประจำการอยู่ที่นี่นะครับนี่เลยเป็นโมเดลเลยนะครับนี่ บ้านนายกนะครับ นี่เลย โอ้แต่แอดไม่กล้าเข้าอ่ะ <laughs> ไม่รู้ข้างในมีอะไรนะครับแต่หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นแบบนี้มาแล้วใช่ไหมบ้านนายกแบบนี้นะครับ บ้านหรูบ้านหรู นี่เลยโอ้โหหลังโคตรใหญ่อ่ะอยากมีบ้านใหญ่ๆอย่างนี้มั่งว่ะนะครับแล้วก็มีโลโก้ I have ด้วยนะครับอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปโชว์การฟาร์มงานนะครับนี่เลยใกล้ๆเลยนะครับงานหมูนะครับเดี๋ยวแอดจะพาเพื่อนๆไปฟาร์มงานหมูเสร็จแล้วก็จะพาไปดูบ้านแก๊งนะฮะซึ่งบ้านแก๊งเนี่ยมันแอดไปเจอมาประมาณ 2 หลังครับแต่ก็เดี๋ยวพาไปดูแต่ละหลังเลยนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปในส่วนของงานฆ่าหมูกันเลยครับไปดูงานแล้วก็การ process กันนะครับโอเค let's go โอ้โห ก่อนไปงานหมู นี่มา garage คาสิโนพอดีทุกคน โอ้โห นี่เลยครับ garage คาสิโนมีการตกแต่งครับแล้วโคตรสวยเลยนะ นี่เป็นจุด signature ของประเทศเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เป็นจุดเดียวกันกับที่แอดใช้ถ่ายปกคลิปนั่นเองครับ นี่เลย โอ้โห โคตรสวยอ่ะ สวยเกิน ดูครับทุกคน อะไรไม่รู้ว่าโมเดลแบบฟุ้งฟิงมากนะครับ แอดมินในประเทศเนี่ยเขาก็บอกแล้วนะครับว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่สวยงามมากนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาเน้นความน่ารักนะฮะ ขายความน่ารักซะส่วนใหญ่ ก็เลยจะตกแต่งสวยๆประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ลื่นด้วยนะ ไม่หน่วงนะครับ ไม่หน่วง โคตรลื่น ใครสนใจก็ลองมาถ่ายรูปหรือว่าลองมายืน AFK เล่นๆได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย โอเค เดี๋ยวเราไปงานฆ่าหมูต่อเลยดีกว่าครับทุกคน ไปดูงานกันครับ เอาเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับผมแอดก็มาถึงในส่วนของงานฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นงานขาวที่เราจะมาโชว์กันนะครับว่าฟาร์มยังไงทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยเวลาจะมาทำงานเนี่ยก็ต้องซื้อบัตรทำงานด้วยนะครับ ซึ่งแอดก็ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วต่อไปนี่เลยนะครับ เราก็ทำการไปที่โมเดลนะครับ แล้วก็กดฆ่าได้เลยนะครับ นี่แต่ต้องมีบัตรก่อนนะ ไม่มีบัตรเดี๋ยวทำไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มีเนื้อหมูด้วยมาติดตัวนะครับ อันนี้โชว์ฟาร์มงานขาวนะครับ ความไวก็ลองดูครับเป็นยังไงไวหรือเปล่า โอเค แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรา process โชว์กันเลยครับ จุด process เนี่ยก็จะเป็นจุด process ในงานนะครับ ไม่ได้แยกที่นะครับผมว่าเอ้ยเดี๋ยวไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปตรงนู้นนะครับ อันนี้ก็คือ process ในงานเลยนะครับ เพื่อนๆก็เดินมาตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็กด process เนื้อหมูเลยครับ นี่ก็ดูความไวเอานะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ความไวนะครับในการ process ประมาณนี้นะครับผม โอเคโพไปโพไป เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของความไวของการฟาร์มงานด้วยนะฮะหลายๆคนก็ถ้าจะมาทำงานเนี่ยก็ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยนะครับแอดจะพาเพื่อนๆนะครับแวะไปดูในส่วนของบ้านแก๊งกันด้วยนะครับพอดีมันมีบ้านแก๊งอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านแก๊งกันนะครับสำหรับใครที่มาอยากจะแบบขึ้นแก๊งว่ามาเป็นแก๊งหลายๆคนอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีบ้านแก๊งซับให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวแอดพาไปดูโมเดลบ้านแก๊งกัน ว่าบ้านแก๊งในเซิร์ฟนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มันอยู่ไม่ไกลกันเลยเนี่ย ขึ้นใน map ด้วยนะครับนี่เห็นป่ะเห็นป่ะเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วแหละขาวๆขาวๆอะไรขาวๆนี่มองเห็นชัดเลย <laughs> นี่เลยครับถึงแล้วนะครับ บ้านแก๊งบ้านแก๊งโอเค แม่อยู่ซะห่างไกลเลยนะนี่บ้านแก๊งนะครับ โอเคเฮ้ยกูเข้าได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้เอาเลยฮะถือวิสาสะบุกเลยครับ เพื่อนๆจะได้เห็นเวลาใครมาเป็นแก๊งนะครับนี่คือบรรยากาศภายในนะครับนี่เป็นไงกูกลายเป็นคนขายบ้านแล้วสตรีมเมอร์ในเวลาเดียวกัน อันนี้ชั้น2นะครับนี่ชั้น2ก็มีหลายห้องนอนเลยฮะ นี่โอ้โหห้องนอนนี่มีหลายเตียงด้วยมีหลายห้องนอนและหลายห้องน้ำแล้วก็มีหลายชั้นด้วยนะครับแต่อย่าอยู่กับคนหลายใจก็พอนี่เกี่ยวเหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> นี่เลยครับโอ้ยติดคำคมไปหนึ่งที นี่โอ้โหใช้ได้เลยนะเนี่ย อันนี้กระจกแท้ป่ะกระจกแท้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวลองดูกระจกแท้ป่ะอุ้ยกระจกแท้ทุกคนโอเคครับเพราะฉะนั้นนะครับปลอดภัยหายห่วงครับเรื่องอันตรายนะครับบ้านแก๊งเนี่ยมีในส่วนของกระจกนิรภัยนะฮะดูแลความปลอดภัยซึ่งเพื่อนๆหล่นลงไปเนี่ยเพื่อนๆปลอดภัยไม่ตายแน่นอน นี่เป็นไงซึ่งใครรีบๆเนี่ยก็ลงแบบนี้ได้เลยครับ <laughs> ใครรีบมึงลงแบบนี้ได้เลยไม่ต้องลงบันไดแล้วนะครับกระโดดลงจากบ้านได้เลยนะครับผมนี่ถือว่าสถาปนิกเนี่ยออกแบบมาได้ดูดีมากเลยนะครับเข้าใจหัวอกผู้อยู่อาศัยนะครับว่าเวลาแบบมันมีเคสเร่งด่วนเนี่ยคุณจะต้องไปไวแน่นอนนี่ฮะเขาก็เลยออกแบบให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถกระโดดลงมาจากชั้นบนได้เลยไอ้เหี้ยหาทำชิบหายเลยโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับแอดก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูในส่วนของเลเบลนะครับเลเบลเนี่ยตกแต่งเหมือนกันนะแล้วก็สวยเหมือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวแอดพาเพื่อนๆไปดูเลยแล้วกันเนาะโอเคไปเจอกันที่เลเบลเลยครับ เอ้ยทุกคนเหมือนเจอโมเดลอะไรอีกก็ไม่รู้ครับตรงนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆเหมือนจะเป็นบ้านแก๊งหลังที่2ป่ะนี่เลยนะครับน่าจะเป็นบ้านแก๊งหลังที่2ครับแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นมาใน map นะครับเพราะว่าต้องรอประเทศเขาอัปเดตเพิ่มเติมอีกหน่อยนะครับนี่เลย น่าจะเป็นบ้านแก๊งหลังที่2ครับแบบนี้ นี่เลยเฟอร์นิเจอร์ข้างในนี่เกือบครบแล้วเนี่ยพร้อมอยู่นะครับพร้อมอยู่นี่เลยนะครับก็จะมีอีกอันนึงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ทำจุดเอาไว้นะครับก็เลยจะเป็นโมเดลเปล่าๆไว้ก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวต่อไปแอดพาเพื่อนๆไปเลเบลเลยตรงนี้ครับใกล้ๆจะได้ไม่ต้องอ้อม นี่เขินตามลุงปีเตอร์เลยว่ะเป็นไง นี่เลเบลเห็นยังเห็นยังเห็นเลเบลยังโอ้โห มาทั้งค่ายเลยมั้งดูทรงแล้วนะครับนี่เลยโหใครสนใจแบบมาถ่ายรูปถ่ายลง TikTok อะไรเงี้ยมาได้เลยนะ นี่ครับทุกคน โอ้โหดูครับโคตรเท่เลยอย่างกับสวงสวรรค์โอเคตอนนี้ก็มาถึงเลเบลแล้วนะครับนี่โอ้โหไอตูนถ้ามึงดูคลิปกูตอนนี้เนี่ยกูว่ามึงชอบแน่เลยว่ะเนี่ยโอ้ของโปรดมึงทั้งนั้นเลยตัวละครที่มึงชอบนะครับ นี่มาหมดเลยมิกกี้เมาส์ Toy Story นะครับ โอ้โหมาหมดเลยยกค่ายเลยว่ะมีไมค์วาซอกี้ป่ะเนี่ยวันนี้มันมีบูไปตัวหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้มีคาด้วยโอ้โหเมเทอร์ <laughs> โมเดลเมเทอร์ตัวโคตรใหญ่นะครับแล้วก็มีนี่นะจาก Toy Story นี่เต็มเลยมีม้าหมุนด้วยมีเครื่องเล่นด้วยนะครับนี่ประมาณนี้เลยเนาะดูด้านในกันนะครับเฮ้ยว่ามีของอะไรให้เราเล่นบ้าง อันนี้โต๊ะสนุกนะครับ แทงได้ นี่เลยนะครับ โอเค เอ้ย มีชิงช้าสวรรค์ด้วยแต่มัน โอ้โห ใครจะไปนั่งวะเฮียนั่งก็ทะลุพื้นนะดิ อย่าหานั่งนะครับ นั่งแล้วเดี๋ยวทะลุ เพราะว่าโมเดลมันเนี่ยทะลุก้อนหินลงไปข้างล่างเลยนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะสร้างอาวุธนะครับ ซึ่งอาวุธในประเทศนี้ก็จะมี 2 อย่างครับ ก็คือไม้เบสแล้วก็ไม้พูนะครับ ซึ่งของก็จะต้องหาตามนี้เลยครับ งานดำ2อันนะครับ เพชร20 อัน แล้วก็มีพวกบูปินนะครับ อุ้ย ซึ่งไอ้พวกบูปินนี่ง่ายเนาะ บูปินง่ายมากครับ นี่บูปินไม้กอล์ฟแต่ไปครับแล้วมันได้ไม้เบสไว้เฮีย <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวต้องรออัปเดตนิดนึง นี่เลยนี่กุญแจตู้นะครับ เออของก็หาไม่ยากนะเวลา craft blueprint น่ะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตู้แฟชั่น แต่ว่ายังไม่มีแฟชั่นเข้ามานะน่าจะเป็นพ็อปแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นตู้เซฟนะครับ นี่เลยนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของเซิร์ฟ The People City นะครับ หลายๆ คนก็น่าจะเห็นไปแล้วแหละ ในส่วนของงานแล้วก็ระบบควบคุมแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็แอดก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอต่อๆไปครับ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ